ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับห้องเรียน physics ในวันนี้ครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความยืดหยุ่นของของแข็งและความดันในของเหลวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดูทีละอันเราดูของแข็งก่อนครับ สิ่งที่บอกความยืดหยุ่นของของแข็งจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับในทาง physics อย่างแรกเราเรียกว่าความเค้นนะครับความเค้นจะพิจารณาความยืดหยุ่นจากพื้นที่หน้าตัด ดูจากพื้นที่หน้าตัดของวัสดุนะครับโดยที่ตัวความเค้นตัวนี้สัญลักษณ์เราใช้เป็นตัวซิกมาครับผมจะมีค่าเท่ากับ แรงดึงหรือแรงกดตัววัสดุชิ้นนั้นหารด้วยตัวพื้นที่ที่ ตั้งฉากนะครับเราจะเรียกความเค้นตัวนี้ว่าความเค้นตั้งฉากนั่นเองหน่วยวัดใช้เป็นนิวตันต่อ ตารางเมตรนะครับ อันที่2ตัวที่บ่งชี้ถึงความยืดหยุ่นตัวที่2นะครับเราเรียกว่าความเครียดนะครับความเครียดตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ ระยะยืดนะครับระยะยืดของวัสดุนะครับ สัญลักษณ์แทนความเครียดเราใช้เป็นตัวเอปซิลอนครับผมตัวคล้ายๆกับตัว E ตัวนี้นะครับหาได้จากเอาระยะยืดเดลต้า L หารด้วย ความยาวเดิมของวัสดุหรือตัว L นั่นเองนะครับ สังเกตว่าเราเอาอัตราส่วนของความยาวหารกันดังนั้นตัวความเครียดตัวนี้จะไม่มีหน่วยวัดนะครับต้องระวังดีๆไม่มีหน่วยวัด ตัวที่3นะครับตัวยังโมดูลัสยังโมดูลัสตัวนี้เป็นสมบัติเฉพาะตัวของของแข็งนะครับสมบัติเฉพาะตัว นั่นหมายความว่าของแข็งที่ทำจากวัสดุที่ต่างชนิดกันทำจากโลหะต่างชนิดกันนะครับตัวค่ายังโมดูลัสของมันจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นของแข็งที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกันโมดูลัสจะเท่ากันเสมอนะครับต้องระวังดีๆ ทีนี้โมดูลัสสัญลักษณ์ใช้เป็นตัว y นะครับหาได้จากอัตราส่วนของความเค้นกับ ความเครียดนั่นเองนะครับซิกมาหารด้วยตัวเอปซิลอนหรือถ้าเราเอาสูตรความเค้นกับความเครียดใส่เข้าไปเราจะได้เป็น F หารด้วย A ตั้งฉาก นะครับหารซ้ำด้วย เดลต้า L หารด้วย L หรือถ้าเราจัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็น FL ส่วนด้วย A เดลต้า L นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว สังเกตว่าเราใช้ความเค้นหารด้วยความเครียดถูกไหมครับหน่วยวัดของยังโมดูลัสจึงมีหน่วยเดียวกับความเค้นนั่นเองเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเหมือนกันนะครับ นั้นต้องระวังดีๆเวลาเราอ่านโจทย์สังเกตว่าหน่วยมันเหมือนกันถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นคนละปริมาณกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างการคำนวณครับ ตัวอย่างแรกนะครับลวด A และ B ยาวเท่ากันนะครับมีพื้นที่หน้าตัด 0.1 และ 0.18 ตารางเซนติเมตรตามลำดับ เมื่อดึงลวดทั้งสองด้วยแรงเท่ากันลวดจะยืดออก 0.3 และ 0.2 เซนติเมตรตามลำดับ ลวด A มีค่ายังโมดูลัสเป็นกี่เท่าของลวด B ค่อยๆดูกันครับ ข้อมูลมี2ชุดคือของ A แล้วก็ของ B ไหมครับ อันแรกคือความยาว L ตัวนี้โจทย์บอกว่าเท่ากันสองตัวนี้เท่ากัน นะครับพื้นที่หน้าตัดสัญลักษณ์คือตัว A ไหมครับ ของลวด A 0.10 ของลวด B 0.18 นะครับตารางเซนติเมตร ดึงลวดทั้งสองด้วยแรงเท่ากันโจทย์ให้แรงมาเท่ากันนะครับทำให้ลวดยืดออกระยะยืดของลวดใช้แทนเป็น เดลต้า L นะครับหน่วยเป็นเซนติเมตร อันนี้คือข้อมูลที่โจทย์ให้ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ ยังโมดูลัสของลวด A มีค่าเป็นกี่เท่าของลวด B นะครับ YA หารด้วย YB ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูสูตรยังโมดูลัสเลยครับโมดูลัสของเราสูตรคือ FL ส่วนด้วย A delta L ไหมครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า โจทย์ให้ L เท่ากันให้ F เท่ากันแสดงว่า พจน์ F กับพจน์ L ตัวนี้คงที่ละมีค่าเท่ากันไม่เปลี่ยนแปลงไหมครับ นั่นแปลว่า ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบตัวโมดูลัสนะครับค่าโมดูลัสตัวนี้จะมีค่าแปรผกผันกับ พื้นที่หน้าตัด แล้วก็แปรผกผันกับตัวระยะยืดนั่นเองเราสามารถเทียบอัตราส่วนได้เลยครับ YA ต่อ YB นะครับ ก็จะกลายเป็นพื้นที่หน้าตัดของลวด A ออกแปรผกผันนะครับพื้นที่หน้าตัดของ ลวด B เทียบลวด A ไหมครับ แล้วก็ผกผันกับตัวระยะยืดอีกเราก็สลับเศษส่วนซะกลายเป็น ระยะยืดของลวด B เทียบกับระยะยืดของลวด A นะครับ จากนั้นเราก็แทนข้อมูลที่โจทย์ให้มาลงไปเลยครับ พื้นที่หน้าตัดของลวด B 0.18 ตารางเซนติเมตรไหมครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัดของลวด A 0.10 ตารางเซนติเมตร นะครับระยะยืดของลวด B 0.2 เซนติเมตรแล้วก็ระยะยืดของลวด A 0.3 เซนติเมตรนะครับเราจะเห็นได้ว่าหน่วยวัดเหมือนกันหมดเลยถูกไหมครับ ตัดทิ้งได้เลยเราก็คิดแต่เฉพาะตัวเลขไหมครับ 0.2 หารกับ 0.10 ผลลัพธ์ได้ 2 นั่นเองถูกไหมครับ 0.18 กับ 0.3 หารออกมาได้ 0.6 ไหมครับ 0.6 คูณกับ 2 ผลลัพธ์สุดท้ายได้เท่ากับ 1.2 เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสังเกตของเราคือ ถ้าในกรณีที่คำถามถามเป็นจำนวนเท่า เรามักจะใช้เรื่องการแปรผันมาช่วยนะครับ ในการแก้โจทย์ปัญหา จะทำให้แก้โจทย์ปัญหาได้เร็วขึ้นครับ เรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ลวดโลหะมีค่ายังโมดูลัส2คูณ10ยกกำลัง10นิวตันต่อตารางเมตร2คูณ10กำลัง10นะครับ มีค่าความเค้นสูงสุด ความเค้นสัญลักษณ์คือตัวซิกมาสูงสุดเราใส่ค่าสัญลักษณ์ตัว max ลงไปนะครับ3คูณ10ยกกำลัง9นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ มีความยาว10เซนติเมตร นะครับ ถามว่าลวดเส้นนี้จะยืดตัวได้มากที่สุดเท่าไหร่ไหมครับ ก็คือถามตัวเดลต้า L max นั่นเองว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ลวดเส้นนี้ถึงจะยังคงรักษาสภาพยืดหยุ่นได้และไม่ขาดออกจากกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราตั้งต้นที่ตัวยังโมดูลัสได้เลยครับผม เรามีสูตรยังโมดูลัสอยู่ ยังโมดูลัสสูตรคือความเค้นหารด้วยความเครียดไหมครับ ความเค้นหารด้วยความเครียด โจทย์ให้ค่าความเค้นมาแล้วไหมครับ เอ๊ะแต่ความเครียดไม่ได้ให้มา แสดงว่าเราต้องแปลงตัวความเครียดตรงนี้ก่อนแปลงเป็นอะไรครับ ตามสูตรของความเครียดเลยเดลต้า L ส่วน L นั่นเองไหมครับ หรือเราจัดการสลับเศษส่วนซะกลายเป็นซิกมา L หารด้วย เดลต้า L นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการเดลต้า L เราก็ย้ายข้างสมการเลยครับ กลายเป็นซิกมา L ส่วนด้วย Y นะครับ แทนค่าตัวเลขลงไป3คูณ10ยกกำลัง9คูณด้วย10แต่ต้องอย่าลืมว่า10ตัวนี้เป็น10เซนติเมตรนะครับ10เซนติเมตรต้องแปลงจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรครับ10เซนก็จะมีค่าเท่ากับ 0.1 เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า L ตัวนี้เป็น 0.1 ได้เลยนะครับ หารด้วยค่ายังโมดูลัสครับยังโมดูลัส2คูณ10ยกกำลัง10นะครับ ที่เหลือจากการคิดเลขครับผม3หาร2ก็เหลือ 1.5 ไหมครับ10ยกกำลัง9คูณ 0.1 เหลือ10กำลัง8ไหมครับ10กำลัง8หาร10กำลัง10ผลลัพธ์เหลือเท่าไหร่ครับ 1.5 คูณ10ยกกำลังลบ2เมตรนั่นเอง ทีนี้ โจทย์ไม่ได้ถามเป็นเมตรครับโจทย์ถามเป็น เซนติเมตร ทีนี้จากเมตรแปลงเป็นเซนทำยังไงครับผมต้องคูณอะไรเข้าไปเอ่ย คูณด้วย 100 เข้าไปไหมครับ1เมตรมี100เซนเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เราก็จะได้คำตอบคือ 1.5 เซนติเมตรนั่นเองครับทีนี้เรามาดู สมบัติของของไหลกันบ้างนะครับ สมบัติของของไหลอันถัดไปก็คือ ตัวความดันในของไหลนะครับ ความดันในของไหลทีนี้ก่อนจะไปถึงคำว่าความดันในของไหลเราต้องรู้จักคำว่าความดันกับแรงดันก่อน2ปริมาณนี้ไม่เหมือนกันนะครับมีนิยามที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว ความดันนะครับความดันสัญลักษณ์คือตัว P นะครับ P ตัวนี้มาจาก pressure ที่แปลว่าความดันนะครับความดันจะหาได้จากแรงดันหารด้วยพื้นที่และต้องเป็นพื้นที่ที่ตั้งฉากกับแรงนั้นด้วยดังนั้นถ้าเราดูจากนิยามของความดันนะครับเราจะได้ว่า ตัว หน่วยวัดของความดันใช้เป็นนิวตันต่อ ตารางเมตรนั่นเอง ทีนี้ ในหนังสือบางเล่มเราอาจจะเจอหน่วยวัดที่นอกเหนือจากนิวตันต่อตารางเมตรอาจจะเจอตัว PA นะครับ PA ตัวนี้ เราอ่านว่า ปาสคาลนะครับเป็นตัวหน่วยวัดของความดันในของไหลเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันครับ ทีนี้ความดันที่เกิดขึ้นในของไหลนะครับ เราจะเรียกมันว่าความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวนะครับความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลว ภาษาฟิสิกส์เราเรียกมันว่าความดัน เกจนั่นเองสัญลักษณ์คือ PG ครับความดันเกจ ทีนี้เจ้าความดันเกจตัวนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ จาก P เท่ากับ F ส่วนด้วย A ตั้งฉาก P เท่ากับ F ส่วนด้วย A ตั้งฉาก ทีนี้แรงกดเนื่องจากน้ำหนักของเหลวเราก็แทนค่าแรงตัวนี้ด้วยน้ำหนักก็คือตัว mg ไหมครับ mg หารด้วย A ตั้งฉาก ทีนี้เราจะเปลี่ยนมวล m ตัวนี้ให้กลายเป็นความหนาแน่นเรามีความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับความหนาแน่นอยู่ก็คือ rho เท่ากับ m ส่วน v นะครับ rho ตัวนี้คือแทนความหนาแน่น m คือมวลของสาร v คือปริมาตรเพราะฉะนั้น m ตัวนี้ก็จะแปลงสภาพใหม่กลายเป็น rho คูณด้วย v นั่นเองนะครับกลายเป็น rho vg หารด้วย a ตั้งฉาก v ในที่นี้คือปริมาตรไหมครับปริมาตรหาได้จาก พื้นที่หน้าตัดคูณด้วย ความสูงของ รูปทรงของเราไหมครับ เพราะฉะนั้น A ตั้งฉากก็จะตัดกันไปเราจะได้ว่าตัวความดันเนื่องจากน้ำหนักของเหลวเขียนในรูปของ rho G H นั่นเอง นั่นหมายความว่าตัวความดันเนื่องจากของเหลวตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยสำคัญก็คือความหนาแน่นของของเหลวกับระดับความลึกจุดที่เราต้องระวังคือ H ตัวนี้ เราพูดถึงความลึกถูกไหมครับความลึกจะต้องวัดจากผิวของเหลวลงมาจนกระทั่งถึงระดับที่เราวัดความดันนะครับไม่ได้วัดจากพื้นล่างขึ้นไปตรงนี้ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ ในทางฟิสิกส์เรานะครับจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันของของเหลวที่เราเรียกว่ามานอมิเตอร์มีลักษณะเป็นหลอดรูปตัว U ดังภาพเลยนะครับเมื่อเราใส่ของเหลวอีกชนิดหนึ่งเข้าไปในหลอดรูปตัว U จะมีผลทำให้ของเหลวที่มีอยู่เดิมเปลี่ยนระดับความสูงจากเดิมไปนะครับทีนี้เวลาเราจะคำนวณหาตัวความดันที่เกิดขึ้นในหลอดรูปตัว U ทำยังไงหลักการง่ายๆมีอยู่2ข้อครับคือ 1 เราเลือก จุดที่เป็น รอยต่อ ของ 2 ตัวกลางหรือของเหลว2ชนิดนะครับ ดังนั้นในภาพเราก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เป็นรอยต่อของของเหลว2ชนิดก็คือจุดสีแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้เราใช้หลักการที่ว่าความดันเกจขึ้นอยู่กับความลึกถูกไหมครับนั่นหมายความว่าที่ความลึกเดียวกันความดันเกจก็ต้อง เท่ากันด้วยนะครับความดันจะต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นเราใส่เส้นปะลงไปเลยแสดงค่า ระดับเดียวกันออกมานั่นหมายความว่าหลอดทางด้านฝั่งซ้ายที่จุดเดียวกันความลึกเดียวกันความดันก็ต้องเท่ากันไหมครับ2จุดนี้ความดันเท่า นะครับ ทีนี้ต้องอย่าลืมด้วยว่าตัวความดันเกจของเรายังขึ้นอยู่กับชนิดของของเหลวนั่นหมายความว่าแรงดันที่เกิดขึ้นในมานอมิเตอร์จะต้องกดลงบนของเหลวชนิดเดียวกันด้วยไหมครับสังเกตว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แรงดันที่เกิดขึ้นกดลงในของเหลวสีเหลืองทั้งคู่ไหมครับ ดังนั้น เวลาเราใช้ มานอมิเตอร์นะครับในการวัดความดันเราจะต้องพิจารณาถึง จุดสำคัญ2จุดนี้ครับความลึกเดียวกันความดันเท่ากันแรงกดที่เกิดขึ้นต้องกดบนของเหลวชนิดเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ ตัวอย่างที่ 3 หลอดแก้วรูปตัว U บรรจุปรอทซึ่งมีความหนาแน่น 13,600 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเทน้ำความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลงไปที่หลอดแก้วข้างหนึ่งความยาว 13.6 เซนติเมตรระดับปรอทสองข้างจะสูงต่างกันกี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเราใช้หลักการ2ข้อในการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องมานอมิเตอร์นะครับ อันแรก ที่ความเราควรจะเลือกตัว รอยต่อของตัวกลาง2ชนิดเราก็จะเห็นได้ว่ารอยต่อตัวกลางอยู่ตรงนี้นั่นเอง เราก็ต่อเส้นประลงไปเลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับต่อมายาวๆเลย เราก็จะเห็น จุดที่อยู่ระดับเดียวกันของ หลอดรูปตัว U ทั้งสองข้างไหมครับ ดังนั้นถ้ามันอยู่ในระดับความลึกเดียวกันความดัน2จุดนี้ก็ต้อง เท่ากัน แต่จุดที่ต้องระวังก็คือ แรงดันที่เกิดขึ้นต้องกดลงบนของเหลวชนิดเดียวกันเราก็เช็คสักนิดนึงเราก็จะเห็นได้ว่าหลอดฝั่งซ้ายแรงดันที่เกิดขึ้นก็กดลงในของเหลวสีเหลืองไหมครับหลอดฝั่งขวาแรงดันที่เกิดขึ้นก็กดลงในของเหลวสีเหลืองเหมือนกันแสดงว่า จุดที่เราเลือกตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับP ฝั่งซ้ายก็ต้องเท่ากับ P ฝั่งขวา ทีนี้เราก็ต้องมาดูทีละฝั่งนะครับว่า มีแรงดันจากอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายเราจะเห็นได้ว่า มีน้ำหนักของเหลวสีเหลืองที่กดบริเวณนี้อยู่ถูกไหมครับ เราก็ใส่ไปเลย P ของเหลวสีเหลืองของเหลวสีเหลืองในที่นี้คือ ปลอดไหมครับปลอด ทีนี้สังเกตอย่างหนึ่งครับว่า ปากของมาโนมิเตอร์ตัวนี้เปิดอยู่ ข้างบนของผิวปลอดมีอะไรอยู่ครับ หลายคนน่าจะตอบได้นะครับมีอากาศอยู่นั่นเองเราทราบมาแล้วว่าอากาศก็มี แรงดันเหมือนกันไหมครับ ดังนั้นถ้าหลอดของมาโนมิเตอร์เป็นปลายเปิดนะครับ เราอย่าลืมใส่ตัวความดันของอากาศเข้าไปด้วย นะครับ ความดันอากาศ ฝั่งขวามือมีใครกดบ้างครับเราก็จะเห็นได้ว่ามี ของเหลวสีน้ำตาลอยู่ไหมครับในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเอง น้ำนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าพอหลอดตัวนี้เป็นหลอดเปิดข้างบนของตัวน้ำของเรามีอากาศอยู่เราก็ต้องใส่ตัวความดันอากาศลงไป นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีความดันอากาศทั้งคู่เลยถูกไหมครับเราก็ ตัดพจน์ของความดันอากาศ2ตัวนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ ฝั่งซ้ายก็คือความดันของปลอดเท่ากับความดันของน้ำนั่นเองนะครับฝั่งซ้าย ความดันของปลอดเราใส่สูตรลงไปเลย ความดันเกจของเราสูตรมีอยู่คือ rho GH นะครับ rho GH เราก็ใส่ไปเลยเป็นความหนาแน่นของปลอดคูณด้วยค่า G คูณด้วยความสูงของปลอดนะครับฝั่งขวามือความหนาแน่นของน้ำ ค่า G แล้วก็ความสูงของน้ำ ตัวแปร G เหมือนกันตัดทิ้งไป เราแทนค่าความหนาแน่นแล้วก็ความสูงของน้ำที่ใส่เข้าไปไหมครับ ความหนาแน่นปลอด 13,600 ความสูงของปลอด ไม่รู้เท่าไหร่และเป็นสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหมครับระดับปลอดของข้างสูงต่างกันเท่าไหร่ สมมติให้เป็น h ความหนาแน่นของน้ำ 1,000 ความสูงของน้ำที่เติมลงไป โจทย์ให้มาแล้วคือ 13.6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น เราจัดการแก้สมการเลยครับ 13.6 คูณด้วย 1,000 กลายเป็นเท่าไหร่ 13,600 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 13,600 ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะ ตัดกันไปพอดีเราก็จะได้ผลลัพธ์ h ของเรามีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองหน่วยใช้เป็น เซนติเมตรครับอย่าลืมเพราะว่าตอนที่เราแทนค่าความสูงของน้ำเราใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรไหมครับดังนั้นความสูงของประหลอด ก็ต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ1เซนติเมตรเท่ากันครับเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่ 4 ถังน้ำใบหนึ่งมีน้ำอยู่สูงจากก้นถัง10เซนติเมตรเมื่อเทน้ำมันความหนาแน่น700กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลงไปในถังปรากฏว่าน้ำมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำสูง10เซนติเมตรจงหาความดันเกจที่ก้นภาชนะและความดันที่กระทำกับด้านข้างของภาชนะครับทีนี้ เรามาดูตัวความดันเกจก่อน ความดันเกจที่ก้นภาชนะเราดูที่ก้นเลยที่ก้นภาชนะมีอะไรกดบ้างเราก็จะเห็นได้ว่ามี น้ำไหมครับน้ำหนักของน้ำที่กดที่ก้นภาชนะแล้วก็มีน้ำหนักของ น้ำมัน ดังนั้นตัวความดันเกจ ที่ก้นภาชนะเราก็หาได้จากความดันของน้ำบวกด้วยความดันของ น้ำมัน เราก็ใส่สูตรลงไปเลยครับ P เท่ากับ rho G H ไหมครับก็เป็น rho น้ำ G คูณด้วย H ของน้ำ บวกด้วย rho น้ำมัน คูณ G แล้วคูณด้วย H ของ น้ำมัน เราก็แทนค่าเลยครับความหนาแน่นของน้ำนะครับ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้เป็นค่าคงที่นะครับส่วนใหญ่แล้วข้อสอบก็จะให้มานะครับค่า G เท่ากับ 10 ค่า H ความสูงโจทย์ให้มา 10 เซนติเมตรไหมครับอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรด้วยนะครับเป็น 0.1 บวกด้วยความหนาแน่นน้ำมัน 700 คูณด้วยค่า G ความสูง 0.1 เหมือนกัน คิดเลขครับผมเราก็จะได้ 1,000 บวกด้วย 700 ผลลัพธ์ได้ 1,700 นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง เราก็จะได้ความดันเกจที่ก้นภาชนะนะครับ ความดันด้านข้างจะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า อย่าลืมว่าความดันเกจของเราขึ้นอยู่กับความลึกและด้านข้างภาชนะ ลึกไม่เท่ากันเลยถูกไหมครับนั่นหมายความว่าความดันเกจ ที่ด้านข้างของภาชนะมีค่าไม่เท่ากันเลยสักจุดทีนี้ทำยังไงดีมีค่าไม่เท่ากัน หาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าเวลาเราเฉลี่ยต้องเฉลี่ยบนของเหลวชนิดเดียวกัน ดังนั้นเวลาเราแก้ปัญหา การคำนวณความดันด้านข้างภาชนะ เราจะต้องค่อยๆคำนวณทีละชั้นนะครับ เราจะแบ่งจุดที่เราต้องคำนวณความดันเป็น3จุดด้วยกันก็คือจุดที่บริเวณผิวของภาชนะ นะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีของเหลวกดอยู่เลยถูกไหมครับความดันเกจก็จะกลายเป็น0ไปตั้งชื่อตัวนี้ว่า P1 บริเวณรอยต่อของภาชนะ ตั้งชื่อว่า P2 นะครับมีน้ำมันกดอย่างเดียวก็กลายเป็นโลน้ำมัน G แล้วก็ H ของน้ำมัน นะครับ โลน้ำมันคือ700ค่า G เท่ากับ10 H คือ 0.1 เพราะฉะนั้นเราจะได้ความดันจุดนี้มีค่าเท่ากับ700นิวตันต่อ ตารางเมตรนั่นเองนะครับ จุดที่ก้นภาชนะตั้งชื่อเป็น P3 ที่ก้นภาชนะเราคำนวณมาแล้วจากข้อเมื่อกี้ถูกไหมครับเราก็ใส่เลขลงมาเลย 1,700 นิวตันต่อตารางเมตร ทีนี้เราได้ความดันครบทั้ง3จุดแล้วเราจะต้องมาหาค่าเฉลี่ยของผิวของเหลวแต่ละชั้นนะครับ เอาน้ำมันก่อน ความดันด้านข้างของน้ำมัน เราจะก็จัดการเลยครับเฉลี่ยผิวบนกับผิวล่างเป็น P1 บวก P2 หารด้วย 2 P1 มีค่าเป็น0ถูกไหมครับ P2 คือ700 หารด้วย2เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาได้ความดันด้านข้างของชั้นน้ำมันมีค่าเท่ากับ350นิวตันต่อ ตารางเมตร ครับ ต่อมาคำนวณชั้นที่2นะครับก็คือน้ำ P ด้านข้างของน้ำเท่าไหร่เราก็ต้องเอาผิวบนของน้ำก็คือ P2 บวกกับผิวล่างของน้ำก็คือ P3 หารด้วย2นะครับP2 คือ700 P3 คือ 1,700 หารด้วย2 700บวก 1,700 กลายเป็น 2,400 ไหมครับ 2,400 2,400 หารด้วย2ก็เหลือแค่ 1,200 นิวตันต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากรู้ว่าความดันด้านข้าง ของ ของเหลวที่กระทำกับผิวภาชนะมีค่าเป็นเท่าไหร่เราก็จับเอาความดันด้านข้างในชั้นน้ำมันกับความดันด้านข้างของชั้นน้ำจับรวมกันได้เลยครับ เป็น P รวม จับบวกกันเลย350บวก 1,200 ผลลัพธ์ได้ 1,550 นิวตันต่อตารางเมตร เป็นคำตอบครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพอเป็นความดันด้านข้างปุ๊บวิธีทำจะซับซ้อนสักหน่อยนึงต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอ่านโจทย์ดีๆว่าโจทย์ถามที่ก้นภาชนะหรือถามที่ด้านข้างภาชนะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ มันจะมีอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าความดัน สัมบูรณ์ ความดันสัมบูรณ์ตัวนี้เป็นคำที่ต้องระวังถ้ามีคำว่าสัมบูรณ์เมื่อไหร่ปุ๊บนั่นหมายความว่าคำนวณเสร็จปุ๊บต้องบวกความดันอากาศเพิ่มเข้าไปยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าโจทย์ถามว่าความดันสัมบูรณ์ที่ก้นภาชนะมีค่าเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องเอา 1,700 ที่เราคำนวณได้ที่ก้นภาชนะไหมครับบวกไปด้วยความดันอากาศณบริเวณนั้นซึ่งโจทย์จะกำหนดค่ามาว่าเป็นเท่าไหร่เราไปสรุปบทเรียนกันเลยครับสิ่งที่เราเรียนวันนี้เราเรียน2อย่างไหมครับก็คือสมบัติของของแข็งในเรื่องของความยืดหยุ่นซึ่งความยืดหยุ่นเราบอกได้ด้วยปริมาณทาง physics 3 อย่างก็คือความเค้นความเครียดและยังโมดูลัสนะครับความเค้นจะขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดหาได้จากสูตรซิกมาเท่ากับ F ส่วน A มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับ ความเครียดขึ้นอยู่กับ ระยะยืดของวัสดุหาได้จากเดลต้า L ส่วนด้วย L ปริมาณตัวนี้ต้องระมัดระวังดีครับว่าไม่มีหน่วยวัดนะครับ ส่วนอีกปริมาณหนึ่งนะครับค่ายังโมดูลัสเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารนะครับสารชนิดเดียวกันจะมีโมดูลัสเท่ากันเสมอนะครับหาได้จากอัตราส่วนของความเค้นกับความเครียดหรือถ้าเรา ท่องเป็นสูตรง่ายๆครับ FL ส่วนด้วย A เดลต้า L นั่นเองหน่วยวัดเหมือนกับตัวความเค้นเลยครับคือนิวตันต่อตารางเมตรนะครับสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนวันนี้คือสมบัติของของเหลวหรือของของไหลนะครับ เราพูดถึงตัวความดันเข้าไปนะครับพูดถึงตัวความดันนิยามความดันความดันคือแรงดันต่อ1หน่วยพื้นที่ระวังดีๆนะครับความดันตัว P แรงดันตัว F 2ปริมาณนี้ไม่เหมือนกันความดันเป็นสเกลาร์แต่ว่าแรงดันเป็นเวกเตอร์นะครับระวังดีๆทีนี้ความดันเนื่องจากน้ำหนักของเหลวเราเรียกมันว่าความดันเกจหาได้จากสูตร P เท่ากับ rho G H นั่นหมายความว่าความดันเกจของเราจะขึ้นอยู่กับ ชนิดของสารโดยดูจากค่าความหนาแน่นไหมครับและขึ้นอยู่กับความลึกอย่าลืมว่าความลึกต้องวัดจากผิวของเหลวลงมานะครับไม่ได้วัดจากก้นภาชนะขึ้นไปต้องระวังดีๆวัดจากผิว ของเหลวนะครับ ถ้าเป็นความดันด้านข้างนะครับความดันด้านข้างในของเหลวเดียวกันย้ำว่าเป็นของเหลวเดียวกันเราสามารถเฉลี่ยผิวบนกับผิวล่างได้เลยครับตามสูตร P เท่ากับ P ผิวบนบวก P ผิวล่างหารด้วย2นะครับระวังดีๆต้องเป็นชนิดเดียวกันเท่านั้น นะครับ สุดท้ายหลักการของมาโนมิเตอร์ในการวัดความดัน มีอยู่2ข้ออย่าลืมนะครับ 1 ที่ระดับความลึกเดียวกันความดันมีค่าเท่ากันและ ความดันที่เท่ากันที่จุดๆนั้นนะครับแรงกดต้องกดลงบนของเหลวชนิดเดียวกันด้วยนะครับระวังดีๆ ครับก็จบบทเรียนแล้วสำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ